สวัสดีครับ ผมเบลอีสานบ้านๆครับ มื้อนี้ก็นะครับ เมนูมื้อนี้เผาปลาครับ อากาศหนาวๆแหน่จักหน่อยนะครับ เผาปลาค่อ ปลาค่อติดเบ็ดเด้เนี่ยแม่นบ่แม่นแม่
อืมติดเบ็ดแต่มื้อพุ่นล่ะ
ปาดติดเบ็ดตรงบ่จ่อยเบิดเลยตินะครับ เผาปลาครับ
การหัวไล่ถึงแล้วหัวไล่
มีฮอดหนูพร้อม
กับหกบาทห้าสิบตังค์
นี่อะครับ
โอ้ย คนโคตรเรียนคณิตมาก
หนูทองขาว
เรียนเร็ว
ติดแห้วบ่แม่
อืม
กับปิ้งปลาบู่ครับ
นั่นก็ซื้อก็ตัว
มื้อนี้ มันเที่ยงหยังกันสองคนนั่นเดี๋ยวนี้เออสู้เที่ยงหยังกัน
หกบาทห้าสิบตังค์
กับย่างเนื้อย่างซี้นย่างเนื้อ
ผู้สอนเรื่องผู้รัก
แต่แซ่บขนาดเลยครับ
แต่พออ่อน
ปาดสิตำบักหุ่งติเนี่ย
อืม
ปาดเบิ่งบักพริกดูครับ เบิ่งบักหุ่งด้วยนี่
<laughs> มากวนแม่แม่ว่าสิปั่น
เอาบ่ปั่นคือบ่ปั่นซั้นเทเลยเอาลงเอาลงเอาลง
ตำ เออตำบักหุ่งกิน
<laughs> เอาตำบักหุ่งยังเรียกบักพริกไหมนี่ครับเดี๋ยวแม่ตำบักหุ่งนะครับครับผมเมนูที่สองครับมื้อนี้ตำบักหุ่งเอ้าบักพริกครับตำไว้มึงนึงไหม
บ่
โอ้ยบ่แม่นแล้วบ่แม่นแล้วตำบักหุ่งรอบดึกครับมื้อนี้
ตวนเดียว เพราะว่าเผ็ดเผ็ดกัน
เอาไหมบักพริกแห้งบ่เผ็ดดอก
โอ้ยอย่าว่า
ไอเบลมันถือ
อิหยัง
ซิลิโคน
ไปยัง
เขาซื้อสามสิบห้าบาท
อันถูกสุดแล้วเด้น่ะ
แม่รู้นะให้ก็ถูกใช่อยู่เนี่ย
อืม
ไม่เด้อ
แล้ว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 ขีดมา
ฮ้อยๆอย่าฟ้าวซิมแหม
คือเหรอ
นั่นเสียดบักยักอีกแล้ว
มันมามันกินสามรอบ
เอาเบอร์แบ่งเทียมใช้วะ
อยู่กะตารถ
ชาร์จไป
เอากุกหาย
ตั้งกูตัวตั้งกล่องอยู่
สั่งกล่องหยังว่าแล้วว่ามื้ออันยามกุ้งอั่นเลาลืมหยังวะเลาลืมย้านกล้อง
ตกวะ
ไปล้างเป็นตัวเนาะ
สียังสีเกือบรุ่นแดงคืนเลย
มันน้องบวนไปถือกันนั่นติฮะ
คือคอนเวิร์ตเงี้ย
นี่เห็นบ่ดีแล้วแยงไฟให้เด้นี่เห็นบ่ไฟจักผู้ใดสร้างไฟต่อก็บ่ต่อ
ย่างไฟอยู่กับบ่มาย่างใส่ตาเมีย
เอาเฮ้ยส้มปาดจิ้มเกลือเด้เนาะ เบิ่งครับอันนี้บ่บ่กล้าถ่ายเห็นกล้องนะครับผงชูรสใส่หลายแซ่บหลายโอ้ยใส่น้อยโพดใส่อีกใส่อีกใส่อีกโอ้ยบ่พอเดะหั้นน่ะ
สองหม้อ มันพ่อก็ใส่
บ่พอดอกอันนี้นะ
น้ำตาลเด้อเป็นผงชูรส
เฮาบ่ทันได้ว่าเดะล่ะทันได้ว่าหยังอยู่ย้านแต่เราท้วงแหน่น้ำตาลเด้อบ่แม่นผงชูรสว่าซั้นย้านแต่เราท้วง
ว่าเที่ยวว่าให้แม่แต่ผงชูรสเนาะบาดมือแม่บาดอีนี่
เป็นหยัง
จัก
ปาดบักนาว
บ่บาดแต่หลายมื้อแล้ว
โอ้ตำบักหุ่งรอบดึกครับมื้อนี้เมนูสูตรเด็ดครับหนูมันสิสุกง่ายบ่วะ
อืมว่าแต่เอาใส่แม่ลืมในคิดพ่อมันเลยเอาใส่โอ้ยพ่อว่าเผ็ดเผ็ดบ่เผ็ดให้พ่อแล้ว
เจ้าดอกเอาพริกผงโรย
ว่าลืมว่ามีบักกอก
นั่นบักกอกไว้ก้อยกุ้งก้อยกุ้ง
มีอยู่กุ้งหั้นบ่เต้น
มันดึกแล้วมันบ่เต้นมันขี้คร้านเนาะนั่นล่ะแต่อยู่ร้านเขาบ่ได้ตำโดนปานนี้ดอกซิมซิมป๊าดโถเบิดช้อนเลยบ่
ก็เลยก็เลยตามเนาะตามมาก็ต้อง
พอดีละแต่ว่าบ่เผ็ดปานใด
หือแต่เบลยังบ่เผ็ดพ่อสิเผ็ดนะบัดนี้
จักแหล้วมันกินเผ็ดบ่ได้
เด้อเด็กน้อยสองตัวหั่น
เสร็จเรียบร้อยครับตำบักหุ่งครับมื้อนี้ครับผมตอนนี้ก็
หายเดี๋ยวไทยก่อน
นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับแม่นมันไหม้หรือมันหยังนี่
เอาเนื้อเนาะ
เนื้อบ่โอ้ยมันเยิ้มเลยวะ
มาแล้ว
นั่นไงคือจั่งมันรู้ว่าเราสิกินข้าวนี่ล่ะ
ปลาคอนที่ควงจันทน์
กะเพราปลาครับมื้อนี้ปลาตองบ่ได้กินดอกปลาตองไปขายแล้ว
เป็นอะไรให้เขานั่น
เอาไปพอได้ค่ามองคืนพ่อบ่เอาพริกผงมาโรย
พริกแห้งแม่เบิดเท่านั้นบ่ได้เก็บพริกตัวมาผสม
บ่ฮู้บางหามันนั่ง <laughs>
น้องสาว
นั่งคือบ่มี
มันน้องชายน้องสาววะ
น้องสาวนางน้องสาวนาง
ว่าบัด ปลาโต้มันคือกำคอเลย
มันหายเดี๋ยวทายแล้วก่อนมันจังสิกิน
โอ้ปากแตกว่ะอืมอันนี้แม่แซ่บอยู่เอิ้นอิหยังเกาะ
ย้อยย้อย
แม่นบ่
ย้อย
ย้อยใหม่
ย้อยเนี่ย
ใบมอนแล้วน้ำน้อยหลาย
สุกหมดแล้วนี่ปิ้งไม่โดนเลยเด้ล่ะ
แม่ก็ไปเห็ดเจียวมัน
อืมเราเจียวอันนั้นเนาะ
เกี่ยวไปพวง
อืม
พริกบ่ได้เป่าโอ้พริกบ่ได้
โอ้ พริกบ่มีลืม
คั่ว
อ่าตัว
ฮ้อน
โอ้หอนควรหินหินเลย
บ่ได้แม่บ่ได้เอามีดกรีด
ปลาควาไม่แต่หัว
อืม
ของผู้ใดตัวของผู้ใดอ๋อบ่ของกูของมึงเหรอปะ
มันปลาตาบอดเนาะ
ของเบลแล้วมา
ของกูต้มแล้ว
เอาของมึงต้มเหรอวะ
เอาไปเข้าไปแล้ว
ต้มแตะมืด
เนื้อ
นั่นบุดเนี่ยมันเละ
หน่อย
อืม
ปลาย่ำเห็นเป็นหั่น
อ๋อต้มเหมือนบ่นี่เด้เนื้อแข็งดีคือหยัง
ปลาคนละน้องเนาะ
ปลาของฝอ
อ่ะโอ้หอน
เอาส่วนมาตัว
ใหญ่กว่านี้เห็นบ่ตัวนั้นน่ะ
ปลาตาบอด
บอดจังได๋นี่
กินซีนกัน
เนื้อกับกัดลิ้นจะควางนี่นะ
กัดซองเฮียเหรอ <laughs> กัดลิ้นเจ้าของ
แซ่บหลาย
จับอะไร
เอาว่างพอว่างพอ
อ้ำ
เอาละเอาละ
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับอืมไม่หรอกจกกวม
แพนด้าแพนด้าแพนด้า
คลิปใดบ่ได้ยินเสียงซื้อมันนี่เป็นไปบ่ได้เด้ครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับก็ขอจบคลิป
พามาหากินครับ
ว่าสิ
กินได้เบิ่งนะ
ผู้เขาผู้เขาเจ้าถ้าเบิ่งกินลาบเหนียวเฮ็ดลาบเหนียวก็บ่ได้เฮ็ดขายซ้ำปลาเอาค่ามองขึ้นครับบ่มีปัญหาครับมื้อหน้าเอาใหม่เบิ่งเด้กี่คุยอีก <laughs>
ย่ำไปทายย่ำลูกค้าแล้วปอกปอกปอกนะ
ครับผม สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ
กลางแต่ว่าโดนที่ปลาตองน้อยตัวนึง <laughs>